คะ เราจะไปไหนคะ คุณ คุณจะไปไหนคะ
มันออกนกลูกนกออกลูกแล้ว
ฮะ
ลูกนกออกลูกแล้วค่ะ
ตรงไหนอะคะ
มันมันจิกจิกจิกแล้วมันก็ออกอ่ะมันเป็นไข่เลย
หรอ
ออกมาเป็นตัวเลยอ่ะ
ไหนอะพาแม่ไปดูดิ
อยู่ตรงนี้ นี่ไง
มันกินข้าวอยู่แป๊บหนึ่งนะ
มัน
อ๋อ ตัวเล็กด้วย แล้วมีนกปะ
มี
ไหนละนกอะ
ก็นั่นไงดูไปใกล้
เอ้ย
เป็นไรครับ
เอ้ย มีนกด้วยแหละ อ๋อ สองตัวแน่
นกอะ นกหลับอยู่ไหม ดูไหน
อ่าอ่า
ไม่ดูใจนะ
อะไรครับ
ไปดูไหน
ไม่ดูใจนะ
นลินนลินเดี๋ยวหมากัดลูก
ไม่ดูใจ
ไปไปดูไข่นก
นะ
อ่าก็ไปดิไปไป
ไปไป
ชอบไหม ชอบนกจิ๊บจิ๊บไหม
เห็นไหม
ไม่ดูใจนะ
อืม
ไม่ดูใจนะ
<laughs> อ่านอ่านอย่าให้ลูกจับนะ เดี๋ยวแม่มันไม่มาหาลูก
เห็นไหม
อย่าจับเขานะครับ
ไหนเห็นไหมนกเดี๋ยว bye bye ก่อนเดี๋ยวเราให้เขานอนก่อนนะ ให้นกนอนก่อน
เดี๋ยวแม่เขามา เดี๋ยวแม่เขามา